เรามาไลฟ์สดกันดีกว่า ทีก้าทีก้ามานี่ มาไลฟ์สดกัน แม่มาด้วยสิ โอเค สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ อ้าว ยังไม่มีคนมาสักหน่อย รอก่อน อืม มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ นิชาจะกลับกรุงเทพแล้ว ตอนนี้นิชาอยู่ระยองนะคะ นี่ วันนี้ต้องรีบกลับบ้านนะ ทำไมล่ะพ่อ ก็ไหนจะต้องไปเรียนต่อไม่ใช่หรอ จริงด้วย กลับปุ๊บไปเรียนต่อเลยแฮะ เรียนต่ออีกสามชั่วโมงแน่ แล้ววันเสาร์ก็มีเรียนกลับมาอีกวันอาทิตย์ แม่ขับรถจากระยองมากรุงเทพแล้วก็กรุงเทพไประยองไหวไหมเนี่ย ไหวสิสองชั่วโมงเอง จริงด้วยแฮะ แต่ก็นานอยู่นะ มีคนเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่พริกไทยลงไปหน่อย อืม หวานกรอบ ตาตาตาไปหยิบจานให้หน่อยสิ จานจาน thank you จ้ะตา อ่ะ เนื้อจ้ะตา อ้ามอร่อยจังเลย นี่จานจาน เดี๋ยวเอามาใส่กับไก่ต่อเลยไก่นึ่งของของไก่ต้มของยาย นี่ไก่ต้ม นิชาธิกาลูก มากินไก่หลาน ไก่เอ้ยไก่ ไก่กันหลาน เลยนะคะคุณผู้ชมนิชาต้องขอตัวไปก่อนนะ ต้องไปเตรียมตัวกินข้าวแล้ว บ๊ายบาย ไป ไปกินไก่ไก่ต้มของยายกันเถอะ อะไรคะยาย ไก่ต้มไง อ๋อ มานั่งกินด้วยสิ ใช้มือเลยไปล้างมือก่อน ค่ะ ต่อแถว ต่อแถว อืม ปิดน้ำแล้วนะ โอเค มานั่งกินจ้า ตามีเนื้อนะ อ๋อ แต่หนูไม่กินค่ะ หนูมีอยู่แล้ว อ๋อ อ่ะ เอาไปยำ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 อร่อยจังเลย อร่อยมากเลยเนาะ ใช่ นี่ หลานหลาน เดี๋ยวยายทำขนมปังทาแยมไปฝากไหม เอาค่ะ อ๋อ พวกแอปเปิลพวกลูกแพรเชอร์รี่น่ะ มันขึ้นมาเต็มเลย เดี๋ยวยายเอาไปฝากนะ วันนี้กลับแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ อ้อ แล้วก็มีไข่ไก่อีก ไข่ไก่น่ะ เดี๋ยวยายเอาไปให้นะ ค่ะ เอาไปทอดไข่เจียวกินเอา ค่ะ แต่หนูไปแค่ไม่กี่วันเองไม่ใช่เหรอคะ กลับกรุงเทพแค่สองวันนี้เพราะหนูไปเรียนพิเศษ แล้ววันอาทิตย์หนูก็กลับมาแล้ว อืมจ้ะแม่ เอ้ยยายรู้ เอาไปฝากคนให้ปู่ย่าไงล่ะ อ๋อค่ะ หลานหลานตาให้ตุ๊กตาเอาไปแบ่งกันเล่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตุ๊กตาน่ารักจังเลย อ่ะทีก้า พี่ให้น้องอ่ะ พี่ไม่เอาหรอก เออ ไหนๆก็ไหนๆ บ้านหนูน่ะ มีของตกแต่งน้อย ยายให้ ให้อะไร ต้นไม้เหรอคะ ใช่ เอาไปตกแต่งที่บ้านน่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ เอาไปให้แม่ก่อน แม่ ยายให้ เออ เราต้องรีบแพ็คของกลับกรุงเทพแล้วล่ะพ่อ หนูแพ็คด้วย พี่ก้าไม่อยาก ไม่อยาก ไม่ต้องอยาก เอ้แม่หนูต้องเอาไม้บรรทัดไปเรียนพิเศษด้วยเนี่ย ไม้บรรทัดไปด้วย ไป มาห้องนอนกัน ไหนโต๊ะหนูไอ้ไหนกระเป๋าหนูลูกนี่ค่ะกระเป๋าของหนู อ๋อจ้ะ มันเป็นอย่างนี้นี่ เตรียมของพร้อมนะ นี่เอากระเป๋าไปเรียนพิเศษเลยนะ อืม เอาเสื้อไป เอาเสื้อไปแค่ไม่กี่ตัวหรอกลูก หรือว่าไม่ต้องเอาไป เอาไปค่ะแม่ โอเค ตัวนี้ก็สวย เอาไป เหลือสักตัวสองตัวไว้บ้านบ้าง อ่ะ นี่ เอาไป พ่อแค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาไปเยอะ อ๋อ อย่าลืมยาสีฟันของเราแปรงสีฟันด้วย ไม่ต้องเอาไปหรอกพ่อที่บ้านมีอยู่แล้ว จริงด้วย แต่ยาสีฟันน่ะ ไม่ต้อง ผ้าเช็ดตัว ที่บ้านหมดแล้ว เดี๋ยวขอยายเอา ไม่ต้องขอหรอกยายเขาอนุญาตอยู่แล้ว หนังสือลูก หนังสือ หนูมีอยู่แล้วค่ะ อ๋อ จริงด้วย อืม เอานี้ไปด้วย ตุ๊กตาของทีก้า ไป แล้วก็ใส่ต้นไม้ ไป ไปเก็บไว้ที่รถ เออ แม่ขา แล้ว iPad แท็บเล็ตล่ะคะ จริงด้วย เอา iPad วาง ฝากไว้ที่นี่ไม่ดีกว่าหรอ ไม่เป็นไรค่ะอยากพกไป โอเค อ่ะ แว่น เอ้ย ใครโทรมาช่างมันเถอะ หนูเอา หนูเอามือถือไปโรงเรียนด้วยแม่ อุ้ย อุ้ย ด้วย ด้วยแม่ อ้าว นี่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  เอานี่ ไม่ต้องเอาไปเยอะมาก ได้ครับพ่อ ไม่ต้องเอาไปเยอะมากเนาะ อีกสักสองผล ใส่ได้อยู่ไหมเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวยายเอาไป ยายไปเอาไข่ไก่มาให้ อ้อ แยมขนมปังน่ะ เดี๋ยวยายทำให้ด้วย หนูทำเองได้นะคะ ไม่เป็นไร ยายทำได้ อันนี้เอาไป ค่ะขอบคุณค่ะ ช่างวุ่นวายกันเหลือเกิน ไปเก็บไข่ไก่มาก่อน ฮึช อ่ะ ไข่ไก่ เนี่ยไปเขาขอบคุณครับเออแม่ผมใส่ไม่ได้อะ เอาไว้ไหมที่นี่ก็ได้เดี๋ยวหนูใส่เอง โอเคใส่ได้พอดีเป๊ะยัดได้แค่นี้แหละ ปิดกระเป๋า พ่อแม่ครับผมต้องออกแล้วนะเขาเหรอเอาซีเรียลไปสักกล่องหนึ่งไหม เอาอะค่ะเดี๋ยวหนูเก็บใส่กระเป๋าหนูเองได้ อืม อึชปิดกระเป๋ายังไงนี่ ปิดไม่ได้ ปิดกว่าจะได้ ไปทิก้าไปไปเลยลูก ไปค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะยายสวัสดีจ้าตา บ๊ายบายแม่งะงะไปไป บ๊ายบายลูกเจอกันวันอาทิตย์ เย่ถึงแล้ว นี่อีกสักพักน้องต้องไปเรียนแล้วนะลูกค่ะแม่ มาเดี๋ยวแม่เอาของมาวางก่อน โอ้ยไข่ไก่เอามาทำไมนักหนาเนาะยายเอ้ย อุ๊ย กระเป๋าตังค์แม่ เออต้นไม้ ตรงนี้แล้วกัน ผ้าเช็ดตัว iPad ใครเนี่ย iPad ทิก้าค่ะ ทิก้าจะมานั่งดู YouTube นั่งดูไป ต้องเตรียมตัวเอาของไปเรียนแล้วเนี่ย ใช่อ่ะพ่อไปเก็บสิโอเค อืม แอปเปิลพ่อแช่ตู้เย็นดิ อะไรอะไรพ่อต้องโดนใช้ตลอดเลย ก็พ่อเรียกง่ายดีเนาะ พ่อน่ะโตแล้ว พ่อแม่ก็เลยเรียกพ่อไงเล่านิชาเผ็ดลูก เออที่เหลือแม่จัดผ้าเองเรื่องง่ายๆเอาเอาแอปเปิลกับลูกแพรไปด้วยสิพ่อโอ้ย พ่อขี้เกียจพ่อเหนื่อยกลับมาถึงพ่อก็อยากพักบ้าง พักทำไมแล้วไม่ต้องพักหรอกเหนื่อยออก ไป เอา นี่นี่เออ มันไม่พอเห็นไหมไม่เห็นจ้ะ อ่ะอ่ะ นี่ นี่ เอานี้อันนี้ห้อยห้อยไว้ อ่ะทำไมมันยากเย็นเหลือเกิน อืม เนี่ยแหละเคเนี่ย พ่อก็ทำไม่ได้เนาะ นิชาไปเรียนได้เลยลูก โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะคอนิชาขอตัวไปเรียนพิเศษก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ทิกาจะดูยูทูบ